เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะฮะ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ คือพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ re-rank แล้วนะครับ คือผมนับวันผิดนะ ผมพูดไปหลายคลิปมากว่ามันจะ re-rank วันนี้ แต่จริงๆแล้วก็จะ re จริง ๆ จังๆ คือพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอก trick ที่หลายๆ คนไม่รู้แล้วกันนะครับ คือใน Call of Duty Mobile เนี่ยมันก็เพิ่งจะมีอัปเดตสิ่งนี้มานะครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็คล้ายกับเกมคอมหลาย ๆ เกมแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ามือถือทำได้ขนาดนี้ตอนนี้คือผมแบบได้ใจผมไปเต็ม ๆ แล้วนะครับในตอนนี้ แต่ว่าคลิปนี้คือผมมาเล่นในคอมนะครับผมทุกคนในตอนนี้ จริง ๆ แล้วผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกม Call of Duty Mobile ในคอมเลยนะครับ ไม่ใช่เอาไปลง rank หรืออะไรนะมันลงไม่เจออยู่แล้วนะผมเล่นในมือถือแต่ว่าวันนี้มือถือของผมชาร์จแบตอยู่ผมก็เลยคอนเทนต์นี้มันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้มือถือหรอกผมก็เลยมาเล่นในคอมให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงแต่ลืมบอกไปนะครับว่าจอของผมเนี่ยมันอาจจะแบบดูแคบนะ ผมไม่แน่ใจว่าแคบกว่ามือถือหรือเปล่านะ เพราะว่าจอคอมผมมัน 21:9 นะครับไซส์อะนะจอคอมมันก็เลยดูกว้างออกด้านข้างนะครับ จริงแล้วมันคือในคอมนะไม่ใช่มือถือนะครับ มาเข้าหัวข้อหลักเลยนะครับ คือผมเนี่ยจะมาสอนนะครับเรื่องของการฝึกการปาระเบิด ถ้าจะพูดเป็นแบบว่าง่าย ๆ เลยก็คือ ฝึกการยิงทะลุกำแพง แล้วก็ฝึกการเขวี้ยงระเบิดนะครับ มันว้าวมากเดี๋ยวผมจะไปให้ทุกคนดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะฝึกโยนระเบิดเป็นหลักนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาแนวนี้เยอะแน่ๆนะครับ คือให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาในตรงนี้นะครับ multiplayer นะ เข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็เข้ามาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนด่านนะแต่ลืมบอกไปว่าต้องเป็นโหมดทั่วไปนะครับ ไม่ใช่จัดอันดับนะครับ ต้องโหมดทั่วไปนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ด่าน เสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนก็เข้ามาที่ฝึกซ้อมนะครับ กดมาที่ฝึกซ้อมเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็น single player map นะครับ training ทุกคนเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะมีหลายโหมดเลยนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็กดเป็น hard point หรืออะไรก็ได้ที่เวลามันเยอะนะ แล้วก็กดมาที่แผนที่นะครับ หรือว่าเปลี่ยนแผนที่นั่นเองในแผนที่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็เอาเป็น stand off แล้วกันนะครับ ทุกคนเข้าแบบนี้เอาให้ถูกนะที่ผมบอกเลยนะ เข้ามาให้ถูกนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนก็กดเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาครับ เมื่อกี้ทะเลาะกับเรื่องการปรับปุ่มโหเซ็งเลยโอเคก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคือผมจะบอกว่าในโหมดนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะทุกคนก็ต้องมาคลิกตรงนี้นะครับที่เขาแบบให้เราคลิกนี่เลยนะครับพอคลิกเสร็จมาปุ๊บนะก็ใช้งานให้ตัวละครบอทเนี่ยนิ่งเฉยอะไรก็ได้นะหรือเพิ่มบอทอะไรประมาณนี้อยากลองปืนก็ได้หมดเลยนะครับก็กระสุนไม่จำกัดนะครับผมไม่มีวันตายแล้วก็ใช้ได้หมดนะครับ respawn ทักษะ Predator score streak ได้หมดเลยแต่ว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าให้ปรับมาเป็น วิธีขว้างนะครับมุมมองขว้างอาวุธขว้างไม่จำกัดเนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับควรที่จะมาปรับนะแล้วก็อีกอย่างเลยก็มีเรื่องของ FOV ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็สามารถรับชมได้นะครับว่าแมปมีตรงไหนบ้างมีมุมตรงไหนบ้างนะครับนี่เห็นปะ อยากรู้ว่าตรงข้างในมันเป็นยังไงนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เข้ามา <laughs> นี่เลยนะครับคือมันข้อดีมันคือตรงนี้แหละคือเราอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเรายิงถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ปึ๊กเราอยากจะ ยิงทะลุไปไหนดีอยู่ตรงนี้ยิงทะลุขึ้นบนบ้านนะครับเราก็ลงมา ประมาณนี้ยิงได้คือมันบอกยากนะคือถ้าทุกคนมาใช้บ่อยๆทุกคนก็จะรู้เองนะครับแล้วคือการยิงทะลุกำแพงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ pro player เขาใช้กันจนแบบชินไปแล้วนะครับจริงๆแล้วผมก็ใช้แบบพอรู้จุดแล้วนะยิงแบบทะลุอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับใช้บ่อยก็ระวังหาว่าโปรเหมือนกันนะครับคืออันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะแต่ว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือการฝึกการโยนระเบิดนั่นเองเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนดู นี่เห็นปะมันก็จะตามมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเอ้ยระเบิดของเรามันมาถึงไหนนะครับก็จะประมาณนี้นะถ้าจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับคือการฝึกแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ได้จริงนะครับก็คืออย่างเช่นผมเหมือนจะเคยซ้อมนะตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีเหลี่ยมตรงนี้ปึ๊กให้อยู่ตรงเสาตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปาไปที่ไหนสักที่หนึ่งให้กลางเป้าอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งผมก็ลืมละ จำไม่ได้จริงๆนี่นะครับกลางเป้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะกลางเป้าผมจะ ติ๊กไว้ตรงนี้แล้วก็ปาไป เห็นปะมันก็จะอยู่ตรงปาไปโดนดักพอดีเห็นปะอยู่ตรงนี้เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นเราได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถโยนระเบิดดักเข้าไปอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงนี่ถ้าซ้อมบ่อยๆมันจะจำเองเห็นปะเขาดักตรงนี้เขาก็โดนยิงนี่คือการฝึกปาระเบิดนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะตรงนี้ก็เหมือนจะมีนะแต่ผมลืมไปหมดแล้วอะ ผมลืมจริงๆว่ะ นี่ครับปาไปสมมุติว่าเป็นด่าน hardpoint นี่แหละแล้วมันมีช่องประตูตรงนั้นใช่ปะมันสามารถฝึกได้นะ เนี่ยเห็นปะเกือบเข้าแล้วอะ <laughs> คือเราจะฝึกแบบว่าหาจุดด้วยตัวเองอะนะไม่ต้องไปดูคลิปคนอื่นอะไรก็ได้นะครับนี่เหมือนกับนี่อยู่ตรงเสาตรงนี้ให้จำเสาตรงนี้ไว้แล้วก็ปาไป เดี๋ยวนะ ให้กลางเป้าเหมือนกับว่าให้กลางเป้าของเราอะอยู่สักจุดหนึ่งที่เรามั่นใจนะครับประมาณนี้สมมุติว่าอยู่ตรงแง่งตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ยกขึ้นหน่อยให้มัน ข้ามได้นะครับ เฮ้ยมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงก็น่าจะประมาณเสาตรงกลางเสาตรงนี้แล้วกันระหว่างสีดำๆตัวนี้แล้วก็ตรงกลางนะครับกดเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นสูงหน่อยให้มันข้าม เข้าปะโอ้โหเกือบเข้าเห็นไหมครับทุกคนคือถ้าฝึกบ่อยๆอ่ะเราเดินมาฟึบ เฮ้ยตรงนี้ฟึบจุ๊บหยุดตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะมันจะทำได้แบบอัตโนมัตินะครับนี่ วิธีตรงเดิมจำได้นะครับแล้วก็สูงอีกนิดนึง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบเข้าโอ้โหนี่แหละทุกคนเอาใหม่ดิตรงนี้นิดนึงนะครับ เบี่ยงขวานิดหน่อย เนี่ยเห็นปะคือแบบโคตรโคตรดีอ่ะนี่เราเริ่มจำเลยครับว่าอยู่ประมาณ3/4นะครับแล้วก็ เงยขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่ให้ระเบิดของเราเนี่ยไม่ติดหลังคาตรงนี้อาจจะมีดักบ้างนะแต่อย่างเงี้ยใครก็รู้อยู่แล้วนะ นี่เข้าไปเลยเห็นปะผมฝึกปาบ่อยอ่ะมันก็จะรู้นะครับผมทุกคนอย่างเช่นจุดที่ผมจำได้นะที่ผมเคยทำอยู่บ่อยๆนะครับถ้าเป็นด่าน hardpoint นะก็เหมือนกับจะอยู่ติดตรงนี้นะครับ ปุ่มกระโดดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กำละปุ่มกระโดดอยู่ตรงไหน มาครับเอาใหม่นะอันเมื่อกี้เกมมันจบนะครับบางทีเราอาจจะแบบว่าฝึกอยู่ตรงเสาตรงสีปูนตรงนี้พอดีเลยนะครับแล้วก็โยนไปอันนี้ผมลองนะเนี่ยถ้าสมมติว่าเราฝึกอะเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะแล้วต้องเอาไปตรงไหนนะเดี๋ยวนะต้นไม้ตรงนี้ล่ะ ปลายต้นไม้พอดีเฮ้ยได้ว่ะอ๋ออันนี้ต้องแบบตัวอยู่บนหลังคาถ้ามีตัวอยู่บนหลังคาจริงๆเราอยู่ตรงนี้เราไม่เห็นหรอกนี้บนหลังคาเราก็อาจจะนี่เห็นปะจิกกิ่งไม้ตรงนี้ปาไปเลย เฮ้ยอันนี้ได้เห็นปะทุกคน เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับที่ผมจะบอกว่าให้ทุกคนมาฝึกเองเลยนะถ้าทุกคนอยากรู้มุมแบบด้วยตัวเองนะครับตรงนี้ว่าหยุดเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ว่ะสีขาวเอาไหมเอาไหมเอาไหมเห็นไหมครับเรายังไม่ชินโอเคเอาสีขาวปึ๊กหยุดตรงนี้แล้วก็ เล็งมาตรงนี้แล้วก็ปล่อยเลย นี่ทุกคนโอ้โหเป็นไง สุดจริงเนี่ยแล้วพอเราเริ่มรู้เลยใช่ป่ะถ้าเราเกิดตรงนี้เสร็จปุ๊บโหถ้าเดินไปอาจจะไกลว่ะมาเสร็จปุ๊บหยุดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยเราก็ปุ๊บรอสักประมาณ3วิแล้วก็ปาไปพอไปถึงมันก็ตุ้ม ได้ไป1คิว ต่อไปนะครับเราอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะปา อยู่ตรงถังขยะแล้วกันมันได้หลายมุมมากนะถ้าเราฝึกอะแล้วอยากจะปาเข้าประมาณประตูนะครับ เอาเข้าเฉย <laughs> รอบเดียวเข้าเฉยโอ้โหอันนี้สัญชาตญาณล้วนๆนี่ ติ๊กตรงนี้ปึ๊กปล่อยอันนี้อาจจะไม่เข้าวะเข้าวะนี่เห็นป่ะทุกคนมันจะจำเองนะครับนี่ถ้าใครดักแบบด่านวางระเบิดตรงนั้นนะแล้วก็บางทีเราอยู่ตรงนี้ถอยมา1ก้าวอยากจะปาเข้าไปในหน้าต่าง โอ้โหอันนี้ยากหน่อยวะทุกคน อาจจะต้องหามุมเยอะๆนะครับ แล้วบางทีด่านวางระเบิดใช่ไหมเราอาจจะ เจอคนดักแล้วกัน เจอคนดักอยู่แถวไหนดีที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็อาจจะอยู่ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้ใช่ปะสมมติว่าเราเบื่อหน้าต่างตรงนี้นะเดี๋ยวเราลองมาหาด้วยกันนะคือมันดักตรงนั้นใช่ไหมเราก็จะ มาแถวนี้มายืนตรงนี้แล้วกันอ่ะลองดู เฮ้ยมีสิทธิ์ว่ะทุกคนตรงนี้มีสิทธิ์ได้ เห็นปะให้ดูเส้นข้างล่างเลยครับและให้มาติดตรงขอบประตูด้านบนเอ้ยหลังคาด้านบน ยังต่ำไปว่ะต้องสูงกว่านี้เราลองกระเถิบมาอยู่ตรงเงาแล้วกัน ถ้าอยู่ตรงเงาอะได้ปะ แล้วก็เส้นตรงนี้อ่ะลองเปลี่ยนเส้นดู โอเคเส้นตรงนี้เข้าได้นะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยตรงนะครับงั้นเอาเป็นว่าตรงนี้เส้นตรงนี้ก็เอาเป็นขอบหน้าต่างตรงนี้แล้วกันเห็นปะมันจะมีเส้นขอบหน้าต่างตรงกลางพอดีเลยแล้วผมก็ให้มันอยู่เส้นล่างอยู่ขอบล่างแล้วก็ปาไป เฮ้ยเกือบแล้วนะเฮ้ยเกือบได้เกือบได้เอาเป็นว่า ต้องแบบสัญชาตญาณจัดโอเคตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็กระเถิบมาแบบว่าตรงกลางระหว่างซี่แรก ถ้าเราใช้บ่อยๆมันจะจำได้ตัวเองนะครับโอ้โหเป็นไงโคตรสุดมาเดี๋ยวดูกันว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าฟืบเราเดินมาเฮ้ยมันดักตรงนั้นใช่ปะเรากลัวว่ะมันอยู่ตรงเงาปึ๊บ อยู่ตรงนี้เสร็จปึ๊บปาครับ <laughs> จุดนี้อาจจะดูยากไปหน่อยวะ แต่บางทีมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนเราก็ต้องแบบเล่นบ่อยๆอะให้มันชินอะโอ้โหอันนี้เมาส์ขยับพอดีเลย ไม่ได้ว่ะ โอเคเหลือ20วิครับเราต้องทำให้ได้เอาใหม่วิ่งมาปึ๊บคลิปนี้มันมีประโยชน์จริงนะผมอาจจะทำตัวไม่มีประโยชน์ <laughs> โอเคอันนี้เอาตรงกลางเลยแล้วกันนิดนึง ซื้อเข้าไปโอ้โหตรงเป๊ะเป็นไงโหบึ้งนี่ได้1จุดแล้วเห็นปะถ้าทุกคนมาเล่นบ่อยๆอ่ะตอนนี้ได้1จุดละโอเคเดี๋ยวเปิดใหม่อีกรอบนึงแล้วกันมาลองเปลี่ยนด่านดูครับแต่ผมจำได้ว่าด่านนี้นี่ผมค่อนข้างที่จะรู้เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ไงเพราะว่าผมเล่น SMG ส่วนใหญ่แล้วผมวิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเดียวเลยมันไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะมาแต่ว่าก็ลองนะครับถ้าผมจำได้นะมันจะมีจุดไหนบ้างนะอ่ะไม้กระดานตรงนี้ผมเคยจำได้แล้วก็ ให้จุดตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันจะไปตรงไหนนะเอ้าไม่ได้เปิดโถ่แป๊บหนึ่งนะครับอย่าลืมนะเปิดวิถีกระสุนอะไรด้วยนะครับ โอเค ระเบิดมาแล้วฮะยืนตรงไม้กระดานแล้วก็ปาไป อ๋ออันนี้ผมจำได้คือมันจะชอบมีสไนนะครับผมมาดักตรงนั้นนะบางทีเราวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ อยากจะเช็คสไนตรงนั้นเพราะว่าเราออกไปเราอาจจะโดนไงทุกคนก็กดตรงจิกไม้ตรงนี้พอดีเลยแล้วผมก็ปาไปนะครับ เหมือนมันจะไม่เข้านะ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเดินมาปลายไม้เลยปะ ปลายไม้เสร็จปุ๊บแล้วก็ปาไปเอาเฮ้อ โอ้โหอะไรวะแต่จริงๆถ้าเป็ดแบบสัญชาตญาณอะนะคนที่เล่นบ่อยๆอยู่แล้วอ่ะก็รู้มุมอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ะหรือว่าอยู่ขอบกระดานนะผมก็จำไม่ได้แล้วน่าจะขอบกระดานตรงนี้มากกว่านะ ต่อมาตรงนี้ทุกคนยืนประมาณตรงขอบอ่ะ แล้วก็ปาไปประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยากนะครับ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเข้าไปเลยก็ดักได้นะครับทำให้เจ็บทำให้ตายได้แล้วเหมือนจะมีตรงนี้อีกนะยืนให้ติดตรงเนี้ยแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ติดแล้วก็ปาไปแถบตรงนี้มันจะมีเมฆอ่ะคือถ้าสังเกตดีๆเมฆมันก็สังเกตง่ายนะครับ โอ้โหไม่เข้าว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เมฆตรงนี้ใช่ไหม ก็ต้องปาประมาณเมฆตรงนั้นแหละแล้วมันจะเข้า จุ๊บนี่ <laughs> โอ้โหสุดจัด เห็นไหมทุกคนอันนี้ hard point ใช้บ่อยนะใช้ได้นะเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ดูเมฆตรงนี้เหลื่อมๆอันนี้นิดนึงโอเค เข้าชัวร์ครับ จุ๊บโอ้ตาย บอกเลยศัตรูตรายอย่างนี้แล้วเราอาจจะอยากได้มุมตรงนี้นะเราก็มาหาได้นะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาด้วยเลยคือเราจะเดินมาแล้วเรามายืนตรงสุดขอบแผ่นป้ายแล้วก็ปามาตรงจิกตรงนี้ เฮ้ย เกือบได้ว่ะอันนี้เกือบดีเกือบดีแต่ว่ายังไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่าจิกตรงนี้ไม่ได้ก็จิกตรงนี้เราขึ้นมาให้สุดเมฆนี่เป็นไงสเต็ปผม ฟืบขึ้นไป โบ๊ะบะไม่ถึงเอาเป็นว่ายืนติดให้ติดขอบตรงนี้แล้วก็ปาไปตรงจิกตรงนี้ล่ะ เฮ้ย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 มีสิทธิ์ว่ะ เฮ้ยได้นะเนี่ยบอมเรียบร้อยหรือบางทีเรา อาจจะมีคนดักอยู่บนบ้านใช่ไหมเราก็ เดินมาเสร็จปุ๊บ อาจจะอยู่ตรงแผ่นป้ายตรงนี้เหมือนเดิม ไม่ได้ว่ะผมคิดว่าแผ่นป้ายไม่ได้นี่ติดขอบตรงนี้มันจะแบบมันจะดูดเราไปเองนะเนี่ยมันจะดูดเราไปตรงป้ายถ้าเราเดินหน้าชน แล้วก็ปาไปยัง เหลี่ยมตรงนี้ มันจะเป็นยังไง <laughs> ติดดินี่ผมหาพร้อมทุกคนเลยนะเดี๋ยวผมจะถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะหาให้ทุกคนนะครับนี่กดตรง ฟืบเข้าให้ เฮ้ยมีสิทธิ์ว่ะมีสิทธิ์ว่ะแต่ว่ามุมนี้น่าจะยากหน่อยนะ มันมีคนที่ชอบดักอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะทุกคน นี่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้มุมตรงนี้มันโยนได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะโยนได้นะ โอเคมีตรงไหนบ้างสุดหญ้าอะ สุดหญ้านะครับ สุดหญ้าเสร็จปุ๊บปาไปตรง เดี๋ยวนี้เอาใหม่ เอาตายโหอะไรวะโอเคมา เวลามันหมดเร็วกว่าเล่นจริงๆนะทุกคนอ่ะยืนตรงนี้ เอาจุดตรงกลางไว้ จุกปิ๊กตรงนี้จุกปิ๊กเฮ้ยเอาเฮ้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันเอาล่ะเฮ้ยอันนี้แบบ2ต่อทุกคนยืนอยู่แค่ตรงหญ้าตรงเนี้ยแล้วก็ นี่จุดตรงนี้แล้วก็ปาเลยครับ เข้าช่องแคบมาละกาโอ้โหตรงนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันเห็นป่ะ เฮ้ยเอามาตรงนี้เคปาอาจจะแบบ เอา <laughs> สรุปดีหมดเลยนะสรุปเช็คได้ดีหมดเลยแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์สมมติว่ามีคนอยู่ข้างบนนั้นใช่ปะก็ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ตรงกิ่ง ปึ๊บโอ้โหไม่เข้าอ่ะทุกคน แต่จริงๆอ่ะถ้าสัญชาตญาณเราบ่อยอยู่แล้วเห็นว่ามันจะมีตรงนี้แล้วก็เนี่ยแง่งสองแง่งเนี่ยแบบไม้ตรงสองไม้นี่นะแล้วก็เอาตรงกลางก็ได้เนี่ยประมาณตรงกลางแล้วก็ปาเลย เนี่ยทำบ่อยๆเห็นปะขึ้นโอ้โหโคตรดี นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูถ้าเราชินแล้วนะครับวิ่งมา โหเดินมาตรงนี้เปิดเสร็จปุ๊บโอ้ยมีคนดักว่ะยิงสู้มันไม่ได้บางทีมันแบบไอ้นี่เกินเราก็มาตรงนี้แล้วก็ฟื้บปาเลยครับรวดเร็วเห็นปะผมไม่ต้องทำอะไรเยอะโอ้โหเรียบร้อย การฝึกปาระเบิดโคตรสำคัญนะครับเอาละครับผมทุกคนครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการบอกเทคนิคการฝึกปาระเบิดแล้วกันนะครับลองไปหาดูหรือว่าบางทีก็ไป search ดูก็ได้นะครับว่ามีจุดไหนบ้างจุดไหนบ้างแล้วเราก็ลองมาทดสอบดูด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ลองทำบ่อยๆเกิดมาจุดไหนที่ใกล้เราที่สุดแล้วมันเป็นจุดที่เราจำก็ลองปาไปทุกครั้งเลยก็ได้นะครับมันอาจจะดีก็ได้เช่นกันนะครับลองฝึกไปเรื่อยๆนะคือการฝึกปาระเบิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็ตัดจุดการดักหรือว่าตัดศัตรูที่วิ่งมาทางนั้นเป็นทางเร็วอะไรแบบนี้ทางที่เขาต้องเดินกันอยู่แล้วแล้วเราเกิดมาเราก็ปาไปตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใครที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับว่ามีจุดตรงไหนบ้างเราคอมเมนต์กันมาดูแล้วก็แชร์กันนะครับเพื่อที่เราจะไปสู้กับต่างชาติเขาบ้างนะครับผมช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผมและใครใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ขอฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะทุกคนถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกัน support ผมด้วยการกดไลค์แล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับยกมือพนม เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย